สวัสดีพี่น้องล้างเห็ดเด้บัดนี้ พามาล้างเห็ด เห็ดก่อเห็ดไข่ ดอกบานบาน
แต่ว่าดอกงามเดะเนาะ
เออ มัน มัน อันนี้ฮะก็บานเลยตัวนี้
อืม
ยังสวยอยู่เลยเห็ดไข่
อือ เห็ดก่องามงามพี่น้อง
แต่ก็บ่ได้หลาย
ได้ส่ำนี้แหละส่ำเห็น <laughs>
แกงน้อยได้ถ้วยหนึ่ง <laughs>
น้ำทั้งตอน
แกงได้ถ้วยหนึ่งใส่ผักติ้วหลายหลายจั่งแซ่บ ใส่ผักติ้วส้มจักหน่อย
อืม เห็ดน้ำหมากตัวนี้
แล้วเขาเอิ้นหยังเห็ดหยัง
เห็ดน้ำหมาก
สีแดงแดงแม่นบ่
สีแดงแดงบางบางเขาเอิ้นเห็ดน้ำหมาก
แหล่แหล่เขาก็เอิ้นเห็ดน้ำหมากบ่แม่นบ่
บ่เห็ดก่อ เห็ดก่อหน้าแหล่
บ่ โอ้
หลายเห็ด ข้อยนี่แฮ่งรู้เห็ด มาถามข้อยนี่ บ่มีเห็ดเบี้ยก็แล้วกันนี่ นี่เห็ดก่อหน้าแหล่
เออ
แต่มันผิดแม่ลูกอ่อนเด้อ ถ้าเป็นแม่ลูกอ่อนแต่ว่า
มันแล้วแต่คนดอกเว้ย
ผู้ผู้ผิดผู้บ่ผิด
ข้อยละเป็นแม่ลูกอ่อนข้อยกินเบิดแหล้ว
อืม
เนาะ <laughs>
ข้อยบ่กินเดะ ข้อยกินอยู่เห็ดปวก เห็ด เห็ดก่อหน้าแดงข้อยกินอยู่
เออ
บ่ผิด นี่เห็ดไข่งามตั่ว
เห็ดไข่กินไปกินมาก็เบื่อนะ ขิว
แม่น
แบบมันเบื่อมันบะ มันขิวน่ะแหม
งามเนาะ งามเนาะ
ขิว ที่แรกหอมอยู่ กลิ่นมันแรงเนาะ
เบิ่งเบิ่ง อืม
น่ะ
นะ
แกงใส่ผักติ้ว ใส่ผักกะแยงแฮ่งแซ่บเดะ อู้ย ช่วงนั้นน่ะ เห็ดผึ้งเห็ดอันนั้นเนาะ แกงแซ่บ
อืม
ช่วงงานศพปู่นั่นล่ะ นี่ล้างเห็ดแกงพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะ ส่ำนี้ล่ะจ้า